ลาล่าช็อก ใบทวงหนี้เต็มหน้าห้อง พีคสุดเมื่อรู้ความจริง สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงของ ลาล่า ขวัญนภา หรือที่รู้จักกันในชื่อ ลาล่าอาร์สยาม ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นถูกไฟแนนซ์ทวงหนี้ ปลายสายไม่สนข้ออ้าง ตกงานยังไงก็ต้องหามาจ่าย ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพหน้าห้องเช่า มีใบทวงหนี้แปะเต็มหน้าประตู ทำเธอช็อกตกใจอย่างมาก แต่สุดพีคเมื่อได้สติว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้องของเธอ โดยเธอเผยว่า อุ๊ย โดนทวงหนี้เต็มหน้าประตูเลย โอ๊ยตกใจหัวใจจะวาย เดินขึ้นผิดห้อง ห้องคุณอยู่อีกชั้นนึงค่ะ ไม่ใช่ห้องนี้ และนี่ไม่ใช่ห้องคุณ สมองไปหมดและ สติสตังค์ไปหมดแล้ว